ระหว่างตอนที่ สอง กับตอนที่ สาม ผมได้ไปล่อวัวให้มาอยู่ในหลุม หลังจากนั้นผมได้สร้างโรงนาที่มั่วสุดๆ เพราะว่าผมคิดไปสร้างไปนะครับ ค่อนข้างทุลักทุเลแต่สุดท้ายมันก็โอเค ระหว่างที่ผมสร้างผมก็ผสมพันธุ์วัวตลอดนะครับทำให้ตอนที่สร้างเสร็จมันก็มีเยอะพอสมควร แต่หลังจากที่สร้างเสร็จผมก็ผสมพันธุ์วัวอีกที แล้วก็ส่งพวกเขากลับบ้าน หลังจากนั้นผมก็ไปหยิบเอาอ้อยมาทำเป็นกระดาษ ด้วยกระดาษกับหนังสัตว์ที่เพิ่งได้มาผมทำหนังสือได้ สี่สิบห้า เล่ม พอดีสำหรับการทำชั้นหนังสือ สิบห้า ชั้น แต่ก่อนที่จะทำผมไปหยิบเพชร obsidian หนังสืออีก สอง เล่ม และไม้ birch กับไม้ spruce แล้วผมก็ craft ชั้นหนังสือ สิบห้า ชั้น พอดีสำหรับการ enchant level สามสิบ จะ enchant ก็ต้องมีโต๊ะ enchant ผมก็ craft มันมาด้วยนะครับ แล้วผมก็ขุดบ้านให้มันติดกับถ้ำเพราะผมมี pickaxe เพชรที่ขุดเร็วมากเลยนะครับ เมื่อกี้อาจจะมีคนสังเกตด้วยนะครับว่าผมมี pickaxe ใหม่เอี่ยมเพิ่มมา สอง อัน นั่นเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมทำระหว่างตอนนะครับ ผมขนพืชผักไปแลกมาอีกที กลับมาที่การขุดนะครับ ที่ผมขุดไปนี่เป็นเพราะว่าผมอยากเอาชั้นหนังสือกับโต๊ะ enchant ไปไว้ที่ฟาร์ม skeleton นะครับ มันจะได้สะดวกในการใช้งาน หลังจากที่ผมเซตที่ enchant เสร็จ ผมก็ใช้ grindstone เอา enchant จาก pickaxe กับขวานออกนะครับ แล้วก็เอาไป enchant อีกที ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่า enchant ที่มีอยู่มันไม่ค่อยดีนะครับ ผมต้องการ fortune สาม กับ silk touch บน pickaxe ซึ่งแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ มี efficiency สี่ แถมมาด้วย แล้วก็ลอง enchant pickaxe อีกอันดูครับ เพราะอยากได้ unbreaking ด้วย แต่อันนี้ก็แถม efficiency สี่ มาเหมือนกันครับ พอดีเลยผมจะได้มี pickaxe efficiency ห้า ทีนี้เห็นว่าธนูมี enchant power สี่ ก็รีบกดเลยครับ เช็คธนูอีกอัน มี infinity อีกวู้รีบกดอีกทีเลยครับ เช็ค pickaxe อันสุดท้ายนะครับ เห็นว่า enchant level สิบเอ็ด มี silk touch ก็เอามาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปเติม unbreaking กับ efficiency ทีหลัง ผสมกันเป็น pickaxe ที่ดีที่สุด ได้ fortune สาม มาแล้วก็อยากลองประสิทธิภาพของมันนะครับ อันเดียว เฮ้ย อันเดียวอีกแล้ว Fortune เก๋ไหนๆมาแล้วขุด obsidian หน่อยดีกว่าครับ ขุดทำไมวะ โอเค อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือเอาชาวบ้านมาที่นี่นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ผมแลกไว้แล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราไปหมู่บ้านนั้นก่อน แต่เราจะพาพวกเขาไปที่บ้านผ่านมิติ Nether นะครับ มันน่าจะง่ายกว่า โอเค เซตประตูที่หมู่บ้านเรียบร้อย พิกัดคือลบสามร้อยห้าสิบกับ สองร้อยเก้าสิบ ทีนี้เรามาอยู่บ้านเราแล้ว เราก็จะไป Nether ผ่านประตูนี้ แล้วก็เอาพิกัดที่ได้มาหาร แปด แล้วเราก็จะไปที่พิกัดนี้ ถึงแล้วก็สร้างประตูอีกอันครับ เคลียร์พื้นที่นิดหน่อย ทีนี้ต้องลุ้นแล้วครับว่าประตูมันจะตรงกันไหม โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ในเมื่อมันตรงแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอาของก่อนแล้วกัน ผมว่าจะใช้ minecart นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เหล็กเยอะระดับหนึ่งในการทำราง ห้าสิบ อันยังไม่เผา ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะพอไหม พอไหมวะ ลองดูก่อนแล้วกันครับ โอ้ สบาย โอเค ทีนี้เราก็เอาชาวบ้านใส่ minecart ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วสอง โอเค ไปครับ สตรีหมายเลขหนึ่ง ตาไหนแล้ว บุรุษหมายเลขสอง ไป เอ้ย ไหลรื่น ปื๊บปื๊บ เราจะเอาไปแค่สองตัวนะครับ แล้วให้เขาปั๊มปั๊มเอา หมายถึงทำงานอะนะ เหมือนปั๊มน้ำมันอะ แถได้แย่สุดๆ ไปกันพวกเรา ขึ้นสิ เอา เอาใหม่ เออ
อยากกลับบ้าน
เอา กลับไปทำไม กลับไปนรกซะดีๆเถอะนะนาย ปึ๊บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ชาวบ้านโง่จอมป่วน อืม เอาอีกแล้ว ขวาง โอ้ยแล้วมันจะเดินวนอะไรอยู่ตรงไอ้นิดวิทย์ชาวบ้านโง่ ไอ้คนไม่ทำงาน เหมือนด่าตัวเองเลยวะ โอเค สบาย ไปไปไปมองหน้าทำไม มึงจับกูมา คิดไปเองเพื่อน เห็นอยู่ว่านายเต็มใจเดินไปกับเรา นายไม่ได้ถูกบังคับให้นั่งรถอยู่ซะหน่อย ป้าป้า เย่อ้าว เฮ้ย หาย อ๋อ อยู่นี่ เดินลงเองด้วย ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าไป ขึ้นรถซะ เฮ้ย ดื้อ อ่า เหมือนแมลงปอหลุดออกจากถุง ต้องมาไล่จับ เอาล่ะ พวกนายต้องการบ้านใช่ไหม เอากูกลับบ้านดีกว่า ฮ่า ว่าแล้วว่านายจะต้องอยากได้บ้าน ไม่ไม่ไม่ จะกลับบ้าน เข้าใจ เข้าใจ เดี๋ยวสร้างให้เลย เรามาสร้างบ้านให้ชาวบ้านกันดีกว่าครับ โอเคครับ กลัวตาย <laughs> มันมีถ้ำแล้วมันลึกนะครับ ถ้ำหินย้อยด้วย ถ้าตกแล้วโอกาสตายสูงมาก ผมทำที่ให้ชาวบ้านอยู่ชั่วคราวก่อนดีกว่า ตรงนี้เรือนรักชั่วคราว เสร็จแล้วครับ ผมก็ได้ให้แครอทกับพวกเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้นอีกไม่นานน่าจะมีทรัพยากรมนุษย์เพิ่ม นั่นไง
ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
หนึ่งคนแล้ว
ไม่หิว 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 กินกะได้ฮาขัว
หลังจากนี้ผมตัดสินใจที่จะรอให้ชาวบ้านขยายประชากร และรอให้เด็กๆโตก่อนนะครับ ผมเลยไปทำฟาร์มฆ่าเวลา ฟาร์มนี้ก็ไม่เล็กนะครับ ใช้เวลาพอสมควรในการเก็บและปลูกใหม่ ทำจนพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปให้อาหารวัวต่อ วัวน่ารักครับ เอาอาหารมา ไอ้โง่ ให้อาหารเสร็จไม่มีอะไรทำก็เอาพลั่วทองไปใช้ให้มันแตกเล่นนะครับ เช็คว่าชาวบ้านเป็นยังไง ไม่ตายครับ โอเค แล้วก็ทำทางเข้าบ้านใหม่นะครับ เรียกว่าทางเข้าบ้านทางแรกดีกว่า เพราะปกติผมทุบบ้านตัวเองเพื่อที่จะเข้า แน่นอนครับ ทางเข้าบ้านผมต้องเป็นที่เล็บเท้า มันไม่มีที่ไหนที่จะดีไปกว่านี้แล้ว ทำเสร็จก็เอาอาหารไปให้ชาวบ้านครับ เวลาผ่านไปนานแต่พวกเขาก็ยังโตกันไม่หมดนะครับ ช่างเป็นเผ่าพันธุ์ที่โตช้าจริงๆ ผมไม่รู้จะทำอะไรรอแล้วนะครับ ผมก็เลยไปอยู่มุมห้องแล้วก็มองเท้าตัวเอง อ่า โตกันหมดแล้ว แต่ผมกลัวพลาดแล้วจะโดนตบตายนะครับ แย่งเด็กนอน ผมจะให้หนึ่งคนทำงานเป็นช่างชุดเกราะนะครับ ไม่มีใครทำเลย ไม่เลือกงานไม่อยากจนนะพวกนาย มันมาอีกแล้ว นี่ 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 อุ้ย โดนเด็ก <laughs> โกสต์ไรเดอร์น้อย จะตายไหมครับนั่น โอ้ ไม่ตายทั้งคู่ ไหนดูซิเกราะเหรอ ไปเอาพืชผักมาแลกก่อนครับ กระบวนการแลกเปลี่ยนจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปครับ นี่สบายใจเลย เดี๋ยวเราจะเอามันไปใส่ grindstone แล้วก็ enchant ใหม่กันนะครับ โอ้ พี่บึ้มไม่ชอบเลยอะกลัวใส่เลยรองเท้าด้วย กระบวนการแลกเปลี่ยนจงเกิดขึ้นอีกครั้ง เย่พอดีเป๊ะป่าป่าเอ นี่คือ timelapse ที่ผม enchant ลบ enchant enchant ลบ enchant วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เกราะและอุปกรณ์ที่สุดเจ๋งนะครับ มันนานและน่าเบื่อมากครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทำ timelapse แล้วกัน แล้วผมก็มีแวะไปซื้อเกราะเพิ่มแล้วก็ขายพืชผักด้วยนะครับ เพราะมันได้ เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะมรกตด้วย และนี่ครับ enchant ทั้งหมดที่ผมได้มา ดีมากเลยนะครับ มีแค่เกราะชิ้นอกที่ผมจะไปทำใหม่ เพราะว่าผมไม่ชอบ enchant ตอน รองเท้าดีอยู่แล้ว หมวกกับกางเกงมีสองคู่ ผมจะเอาไปใส่ anvil แล้วตีรวมกันให้มันดีที่สุด แต่ก่อนจะทำแบบนั้นสังเกตไหมครับ เกราะพวกนี้ดีแต่ไม่มี mending ดีแค่ไหนก็พังได้
เหมือนหัวใจใช่ไหมเพื่อน
ถ้าจะไม่ให้มันพังต้องมี mending ครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มกระบวนการอันแสนน่ารำคาญกันเลย ฮ่าฮ่าล็อกไว้ก่อนครับ เขาจะได้ไม่เปลี่ยน เช่าหนังหน่อยครับพี่ เปล่าชึบ Sunscreen for my bald spot cover my hairy legs hide my ugly toes เกราะชิ้นอกผมจะไม่ใส่ mending นะครับ เพราะเดี๋ยวผมก็เปลี่ยน เอาละรู้สึกห้าวขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีกระโหลก Wither Skeleton หนึ่งอันนะครับ แล้วมาหาอีกสองอันดีกว่า ไม่ไหวครับ ร้อยกว่าตัวได้มาอันเดียว ขาด looting จะเอาให้สูญพันธุ์เลย มาครอบครัวแรก โอ้ ทีเดียวตาย ไม่มีหวยให้เก็บไปเป็นรางวัลนะครับ ว้าว ค่าขนาดนี้ยังไม่ drop อีก ไม่ต้องเจอกันอีกแล้ว Wither ฮ่าในที่สุดเราก็ได้มา ผมแนะนำว่าถ้าจะหากระโหลก Wither Skeleton ให้ทำฟาร์มมาเลยนะครับ ถ้าผมเอาเวลาที่ผมนั่งรอมันเกิดแล้วฆ่ามันเนี่ย ผมน่าจะสร้างฟาร์มได้อันนึงกับอีกครึ่งแล้ว <laughs> เอาละครับ ของที่ผมได้มาเพชรจาก fortress อันที่สองนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าผมไป fortress สองที่ แล้วก็ผมไม่ได้ให้ดูแต่ผมฆ่า Blaze ไปเยอะมาก น่าจะพอๆกับ Wither Skeleton เลย ที่เหลือก็มาจาก Wither Skeleton ครับ กระดูกถ่านกระโหลก ผมฆ่า Wither Skeleton ไปหนึ่งร้อยหกสิบสองตัวครับ <laughs> ทำฟาร์มดีกว่าครับ โอเคครับ ก่อนจะไปสู้กับ Wither เรามาทำยาก่อนดีกว่า เรียบร้อยครับ Strength Regeneration เอา Ender Pearl ไปด้วยก็ดีครับ เผื่อสู้ไม่ได้ Soul Sand เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงฟ้าร้องเลย อ่า นอน การต่อสู้ที่จะสร้างความเสียหายและผู้บาดเจ็บมากมายกำลังจะเกิดขึ้น ลานประลองของศึกครั้งนี้จึงต้องเกิดขึ้นในที่ที่จะมีผู้บาดเจ็บน้อยที่สุด และต่อไปนี้ก็คือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปฐพี บ้าเอ้ย Wither ทำดินเละหมดเลย เฮ้ยโกงใช่ไหม ไม่ได้โกง นี่หลักฐาน ดาบมันแรง ธนูมันแม่น ทำให้เราได้ Nether Star เอาละครับ หมุนป้ายกันเถอะ กติกาของเกมเป็นแบบนี้ รอบที่แล้วผมพยายามอธิบายแล้ว แต่เวลาไม่พอนะครับ เอาแบบนี้แทนแล้วกัน ถ้าอ่านไม่ทันก็กด pause นะครับ อ่าบันได jungle สามร้อย อัน ง่ายจ้าในตอนที่หนึ่งเราได้ไปเจอ biome jungle มาแล้วนะครับ เอาละครับ นี่ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เหมือนกับตอนที่แล้วเลย ตัดไม้แล้วก็ craft เรียบร้อย น่าจะเกินมาเยอะด้วย เอาละครับ มาไปก่อน